ถ้าคุณอยากลดหุ่นเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต แล้วทำเหมือนที่ออสการ์ทำมานะ ลองเอาเทคนิคออสการ์ไปใช้ดู คุณต้องเปลี่ยนกลายเป็นคนช่างเลือกค่ะ เลือกกินค่ะ อันนี้กินได้ อันนี้กินไม่ได้ อันนี้กินได้ อันนี้กินไม่ได้ อย่างเงี้ย แล้วก็ต้องไม่อ่อนข้อนะ ใครคนอื่นชวนกินขนมน้ำหวานน้ำอัดลมชานมไข่มุก ห้าม say yes ไม่ได้ ห้ามเป็นคนใจอ่อนไม่ได้ ต้องเลือกกิน ไม่เลือกกินไม่ได้นะเธอ เธอจะกินทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าไม่ได้ อืม อย่างนั้นมันจะไม่ลีน ไม่บาง ต้องปรับอาหารการกิน ต้องมาสร้างนิสัยใหม่ในการกินขึ้นมา อ้าว เราเป็นนิสัยใหม่ที่ดีขึ้นนี่ ดีกับใคร ดีกับตัวเรา คนอื่นเขาอาจจะมองว่าทำไมเรื่องเยอะเรื่องมาก มันไม่ใช่ มันคือการที่เรากลับมาใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลจากอะไร ดูแลจากการกินนี่แหละ เธอคนเจ็บป่วยเพราะการกินมีเยอะแยะ เราก็สุขภาพดีเพราะการกินได้ เอาเราอ้วนมาเพราะกิน เราก็มาผอมเพราะกิน แค่เราเปลี่ยนสิ่งที่กิน เลือกกินมากขึ้น อ่ะ อันนี้กิน อันนี้ไม่กิน เซโน เวลาคนชวนกินอะไรที่มันแบบ อ้วนๆ แกฉันซื้อนี่มา ขนมปังสังขยาเร็ว แกฉันอิ่มแล้ว แกกินไปเถอะ อะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าจะกินทุกอย่างที่เขาซื้อมา พอกินไปเสร็จแล้วแบบพรุ่งนี้เช้าน้ำหนักขึ้นก็แบบ ฮัลโหลแก แกไม่น่าซื้อมาให้ฉันเลยแก น้ำหนักฉันขึ้นเห็นไหมฉันกำลังลดน้ำหนักอยู่อะไรอย่างเงี้ยแก ไม่ได้ เราจะไปว่าเขาไม่ได้ เธอปฏิเสธให้เป็นเธอ ก็ขออย่างเดียวอย่าเป็นคนไปชวนเขากินก็แล้วกัน <laughs> ถ้าอยากเปลี่ยนหุ่นจริงๆมันทำได้ใช้เวลานิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาทำ ไอ เอฟ ปรับเปลี่ยนการกิน แล้วก็นอนให้พอนะ นอนให้ได้สักเจ็ดชั่วโมงครึ่งถึงแปดชั่วโมงเงี้ยลงดีเลย เพราะว่าเวลาที่เรานอนเนี่ย โอ้ร่างกายเพิ่มการทำงานของระบบเผาผลาญนะคะ แล้วก็ปรับอารมณ์ให้ค่อนไปทางบวกจ้า ทำอารมณ์ให้เป็นนางฟ้านางสวรรค์ไปเลยนะจ๊ะ <laughs> เนี่ยจ้ะ แล้วก็ขยับร่างกายให้บ่อยนะทำ ไอ เอฟ ปรับการกินปรับไลฟ์สไตล์องค์รวมทำต่อเนื่องสม่ำเสมอให้นานพอ ความสม่ำเสมอคือหัวใจของการลีนไขมัน เพราะว่าการที่เราจะให้กลไกของ ไอ เอฟ เขา work ขึ้นมา ให้เขาไปดึงเอาไขมันสะสมออกมาใช้เป็นพลังงานวันละนิดวันละหน่อยวันละน้อยเนี่ย เราจะเปลี่ยนจาก เอ็กซ์ แอล มาเป็น S เนี่ยมันต้องใช้เวลา ออสการ์ใช้เวลาตั้งเก้าเดือนจาก เจ็ดสิบสอง มา สี่สิบแปดใครที่รู้สึกโอ้โหฉันลดน้อยจังเลยลดแค่โลสองโลสามโลต้องย้อนกลับไปดูว่าคุณใช้เวลามานานแค่ไหนแล้วเออถ้าเกิดคุณลดมาสักปีหนึ่งแล้วลดได้โลหนึ่งอ่ะอย่างนั้นค่อยกังวลแต่ถ้าเพิ่งทำมาได้เดือนหนึ่งสองเดือนไม่ต้องกังวลค่ะมันต้องใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวพอเครื่องมันติดเท่านั้นแหละร่างกายเข้า fat adapted เท่านั้นแหละโอ้ยทีนี้แหละยาวเลยยิงยาว คุณก็ทำอะไรใช้ชีวิตไปตามปกติ ไม่ต้องไปโฟกัสว่าฉันลดน้ำหนักโฟกัสแค่การกิน แล้วก็อย่าไปหลุดในช่วง fast แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวมันลงเองนะทำใจมันสบายๆ เรามาลดแบบไม่ลดกับออสการ์ดูสิ ตัวเองทำมาแบบนี้ก็จะถ่ายทอดออกไปแบบนี้นะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากได้เทคนิคแบบความลับขั้นเทพนะออสการ์ก็ถ่ายทอดไว้ในคอร์สลดครั้งสุดท้ายในชีวิตด้วย ไอ เอฟ นะคะ ก็มาเป็นลูก train ออสการ์ได้ หรือว่าถ้าอยากได้โปรแกรมอาหารที่เร่งรัดภายใน เจ็ด วัน เอาคอร์สเนี้ยกลับมาวนกินได้ตามรอบของเขาเนี่ย ก็มาลงโปรแกรมกับออสการ์ก็ได้ ใครสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจนะ อยาก lean แบบสุขภาพดีด้วย ไอ เอฟ และ Low Carb กดติดตามออสการ์ในช่อง Life Go Lean ค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์สักนิดนะคะ